ทีนี้เรามาดูเรื่องเลนส์หนา ต่อนะครับ ในตอนที่แล้วเราพูดถึงกรณีที่ S prime 1นะครับ มีค่าน้อยกว่า 0 ซึ่ง เราจะได้ว่าในกรณีนี้นะครับ ภาพ จาก ผิว ที่1นะครับ เป็น ภาพ เสมือน นะครับ แต่ไอตัวภาพเสมือนนี้ นะครับ แต่ภาพเสมือนนี้ ทำหน้าที่ เป็น วัตถุ จริง นะครับ สำหรับ ผิว ที่2นะครับ ซึ่ง เราบอกว่าระยะวัตถุ สำหรับผิวที่2นะ ระยะ วัตถุ นะ สำหรับ ผิวที่2ก็คือ S2 มีค่าเท่ากับ L ลบ S1 prime ซึ่งในกรณีนี้จะเห็นว่า S2 จะมีค่ามากกว่า 0 ซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่เราพูดเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมครับว่า ภาพที่เกิดจากผิวที่ 1 ทำหน้าที่เป็น วัตถุจริง สำหรับผิวที่2นะครับ ทีนี้ในกรณีต่อไปก็คือ เราจะพิจารณาในกรณีที่ นะ ในกรณีที่ s prime 1 มากกว่า 0เดี๋ยวเขียนใหม่ เราเขียนอย่างนี้ว่า s prime 1 มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า L นะครับ จะเห็นว่าในกรณีนี้ ภาพ จาก ผิวที่ 1 นะครับเป็น ภาพจริง เพราะว่า s prime 1 มากกว่า 0 ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเราดูระยะวัตถุ เมื่อเราดู ระยะ วัตถุ สำหรับ นะฮะ สำหรับ ผิวที่2นะเราจะได้ว่า s 2มีค่าเท่ากับ L ลบ s prime 1 ซึ่งในกรณีนี้ s prime 1 มีค่าน้อยกว่า L เพราะฉะนั้น s 2จะมีค่ามากกว่า 0 นะครับ มันก็หมายความว่า ภาพที่เกิดจากผิวที่1เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น วัตถุ จริง สำหรับผิวที่2ในกรณีนี้นะก็คือเราจะได้ว่า ภาพจริง นะ จาก ผิว ที่1ผิวที่1นะครับ ทำหน้าที่ เป็น วัตถุ จริง สำหรับ ผิวที่2นะครับ ที่เราจะเห็นตรงนี้ได้ง่ายถ้าเราดูภาพ นะ ดูการหักเหจาก ผิวโค้ง นะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าแสงวิ่งเข้ามาทางนี้ นะ ตรงนี้เป็น ผิวที่1ใช่ไหมตรงนี้เป็นผิวที่2ระยะ ระหว่างผิว2ผิวคือ L ในกรณีนี้เราบอกว่า เกิดภาพที่ระยะ S1 ซึ่งเป็นภาพจริง เพราะฉะนั้น หมายความว่าภาพจะต้องเกิดที่บริเวณนี้ นะครับ ตรงนี้คือระยะ S prime 1ซึ่งจะเห็นว่าในกรณีนี้ S prime 1มีค่าน้อยกว่า L มันหมายความว่าระยะวัตถุสำหรับผิวที่2ก็คือ S2 คือระยะ ตรงนี้ ใช่ไหมครับ S2 มีค่าเท่ากับ L ลบ S prime 1นะครับ จะเห็นว่า นะ วัตถุ อยู่ ทาง ซ้าย ของ ผิว ใน ที่2ในกรณีนี้นะครับตามรูปนี้วัตถุอยู่ทางซ้ายของผิวที่2นะ ซึ่ง เป็นด้าน ของ วัตถุ จริง อย่างที่เราเคยพูดไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าคำว่าวัตถุในที่นี้ไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่ามีวัตถุอยู่ที่ ตำแหน่ง ตรงนี้จริงๆก็ได้แต่ว่ามีแสงซึ่งวิ่งมาแล้วทำหน้าที่เหมือนกับเป็นแสงจากวัตถุ นี้จะเห็นว่าแสงจากวัตถุ จริงเนี่ยจะ แสงที่มาเนี่ยจะเป็นแสงจากวัตถุจริงได้จะต้องเป็นแสงที่วิ่งมาจากทางด้านซ้ายของผิวที่2เนื่องจากในกรณีนี้นะครับ แสงของเราเนี่ย นะฮะ วิ่ง มา ทางซ้าย นะครับแสงของเราเนี่ยวิ่งมาทางซ้ายเพราะฉะนั้น แสงจากวัตถุจริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแสงต้องวิ่งมาจากทางซ้ายซึ่งในกรณีนี้จะเห็นว่า ภาพจากผิวที่1ทำให้เกิดแสงซึ่งวิ่งมาทางซ้ายจากผิวที่2ก็หมายความว่า ภาพจากผิวที่1ทำหน้าที่เป็นวัตถุจริงสำหรับผิวที่2นั่นเอง